มอบทุนเรียนฟรีต่อญี่ปุ่น สอง ปี ปีละ หกแสนหกหมื่น เยน จาก ยูมิวริชิมบุนคัมพานี ผู้ขอรับทุนไม่จำเป็นต้องสอบระดับภาษาญี่ปุ่นได้ เพียงแค่สนทนาพื้นฐานได้เข้าใจ จบม.ปลายขึ้นไป เรียนภาษาญี่ปุ่นกับเจ้าของภาษา พร้อมกับทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนได้เดือนละ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าเยน ค่าธรรมเนียมที่ต้องรับผิดชอบจ่ายเอง ปีแรกค่าธรรมเนียม แปดหมื่นสามพันหกร้อย เยน ปีที่สองจ่าย สองหมื่นแปดพันหกร้อย เยน และค่าธรรมเนียมไปญี่ปุ่น เริ่มเรียนในหลักสูตรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนเมษายนปีหน้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสำนักงานญี่ปุ่น ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หรือสำนักงานที่ไทย ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง สี่ ห้า หรือติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับญี่ปุ่น กดปุ่มติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรัก